สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคลิปช่องพี่เออีกแล้วนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวในอดีตของผม ย้อนกลับไปเมื่อ ฤดูร้อน เมื่อประมาณต้นปีนะครับ เหตุการณ์ ตอนที่ผมเริ่มทำคลิปได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแรก ซึ่งช่วงแรกผมจะทำคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็จะมี พวกน้องๆพวกนี้เป็นทีมนะครับ คือ เราไปหาของหาอะไร หากินด้วยกัน
นี่ไงพี่หนูก็ทำอยู่นี่
ซึ่งในตอนแรกนั้นทีมของเรามีกันทั้งหมดหกคน ซึ่งเป็นผู้ชายหนึ่งคน ไม่ได้รวมตัวผมนะครับ หมายถึงพวกเขาเอง มีผู้ชายหนึ่งคน เด็กผู้หญิงสาม แล้วก็ผู้ปกครองหนึ่งนะครับ ทีมเราไปไหนมาไหนหกคนมาตลอด จนกระทั่งคนผู้ชายนั้นออกไปทำงาน แล้วก็เหลือ อยู่กันแค่สี่ห้าคนนะครับ เราทำอย่างนี้มาตลอด หาของขาย หาหอย หาผักบุ้ง หาอะไร แล้วแต่เราจะหาได้ของจากธรรมชาตินะครับ บางทีก็ไปหาฝักบัวไหลบัวขายกันบ้าง ตามภาษาคนบ้านนอกนะ หาอยู่หากินกันไป และช่วงแรกก่อนที่ผมจะฝึกเดินป่า ผมก็จะชอบถ่ายพวกเนี้ย ลำธาร ทุ่งหญ้า ทุ่งนาอะไรของผมไปเรื่อยเฉย แล้วก็หนึ่งในหนึ่งในทีมของเรา ผมลองฝึกเด็กๆแล้ว จะมีอยู่คนหนึ่ง ที่เขาชอบ ชอบพวก ธรรมชาติพวกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ดูจะมีแววทางด้านเป็น creator ไง ผมก็เลยลองฝึก ให้เขาได้ลองหัดพูด หัดทำ หัดทำคลิปอะนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีให้ลงลงให้ดูไปแล้วประมาณสามคลิป ซึ่งมันก็นานมาแล้ว อันนี้เป็นคลิปเก่าที่มันค้างอยู่ในเครื่องแล้วผมเอาออกมา คือล้างเครื่องอะครับ ก็เลยเอาออกมา ทำ ไหนๆเราก็ถ่ายแล้วเนาะ ก็เสียดาย ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีนะ การพูดการจาก็คล่อง แต่ปัจจุบันเขาไม่อยู่กันแล้วนะ คือไปอยู่กรุงเทพอยู่ปทุมธานี นี่คือเรื่องราวเก่าๆนะที่แบบผมเอามาถ่ายทอด ให้ทุกคนได้ดูกันว่า ก่อนหน้านี้ผมเป็นมายังไงทำไมมาทำคลิปอะไรเงี้ย แล้วทำไมถึงเหลือตัวคนเดียวนะ นี่คือเรื่องในอดีตไง เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะ และเหตุการณ์ในวันนี้เราจะมางมหอยขมขายกันนะครับ มากันห้าคนก็จริงนะ แต่ คนที่ตั้งใจจริงๆดูจะมีแค่สามคนนะ ส่วนที่เหลือสองคนก็ พากันเล่น ผมเองก็มาเป็นงั้นแหละครับ ช่วยเขาได้ไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่ เน้นมาถ่ายคลิป ผมมาทำคอนเทนต์นะ แค่ตามพวกเขามาช่วยได้นิดหน่อยเท่านั้น
นี่นะจ๊ะ เรามางมหอย มางมหอยที่ ที่วังหวายจ้า นี่จ้า หอยเต็มๆเลยจ้า ดูดิ บรรยากาศสวยงามมากจ้า น่าเล่นมากเลยจ้า หอยเต็มเลยจ้า มางมสดๆร้อนๆ มาที่ช่องนี้ได้เลยจ้า ถ้าทุกคนติดใจอยากได้หอยสั่งได้เลยจ้า นี่นะจ้า ชื่อเฟซชื่อว่าประดิษฐ์หนูท่านาจ้า นี่จ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้วยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาถ่าน แต่ว่า พังไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา พวกข้าว พวกอะไร ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็น ฝั่ง ไปเก็บหน่อไม้ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เจ้าของช่อง เจ้าของช่อง พี่เอ
เอ้ามันเต็มไม่ใช่เหรอ
ลบอันที่หนูพูดไงไง
อ๋อ เอาเดี๋ยวพี่ลบอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ นี่ เราก็จะพาไปดูหน่อไม้
ว่า
หน่อไม้อย่างเล็กเลยอ่ะ นี่ นี่จะเป็นหน่อไม้เพิ่งเกิด เฮ้ย นี่นะคะ หน่อไม้ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นต้นหน่อไม้แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็เออ มีมะม่วงด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูมะม่วง ดูเจ้าของคลิปชิมมะม่วง <laughs> เอ้ยเอ้ย
เนี่ยพี่แบ่งให้พี่มดไปสองรอบแล้วยังได้ครึ่งถุง
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้แบ่งแล้วอยู่เต็มวันพี่ได้
อายเอ้ย โรงเรียนค่อยเปิดแล้วเมื่อไหร่ค่อยจะได้ตังค์
เนี่ยได้ครึ่งถุง ครึ่งถุงหิ้ว
โอ้ยก็ใหญ่อยู่เด้อ
ได้เยอะอยู่ ขนาดแบ่งให้พี่มดไปสองรอบ
ขอหอยหน่อย ขอหอยหน่อย พี่ขอดูหอยหน่อย
ก็เห็น
หอยจุ๊บ หอยเชอรี่
ไปดูมะม่วงกัน
หอย อะไรนะ หอยกาบ
ไปดูมะม่วงกัน
นี่นะทุกคนเราก็จะมีมะม่วง มะม่วงกำปั้น ทุกคนดู โหยสีเหลืองน่ากินมาก เราจะพาไปดูต้นมะม่วงอีก คือที่นี่ก็คือไม่ใช่สวนของเรานะ เอาง่ายๆก็คือขอเขาอ่ะ อืม ขอเขาถ่ายคลิป แล้วก็ ตรงไปแล้วก็มีต้นกล้วยด้วยทุกคนดู น้องสีสดใสมาก ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นหญ้าเต็มเลย ตรงนั้นก็จะเป็น โอ้ นี่ทุกคน มีกล้วยด้วย ดู ดู ดูได้เลย อันนี้จะเป็นต้นกล้วยจริงๆนะทุกคน ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นทาง หน่อไม้ นี่ทุกคน อันนี้ใครรู้บ้างว่ามันคืออะไร ที่เจ้าของช่องเคยบอกอยู่นะ แต่ว่าเราลืมชื่อ เฮ้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหน่อไม้ ตรงไปก็จะเป็นฝั่งมะม่วงนะทุกคน มะม่วงหล่นเต็มเลยใช่ปะ นะ นี่นะทุกคนมะม่วงกำปั้น แบบมันตกอะแล้วทุกคนดูดิ คือแบบ เสียงนกคือนี่ทุกคนไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยคือแบบดูดิ เต็มเลย โอ้ยมีคนมาเฉากินด้วย นี่ทุกคนดู มะม่วง นี่คนจับ <laughs> ชื่อเจนนะจ๊ะ ไปะเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของช่องกันเนี่ยทุกคนคือแบบ นี่อันนี้เรากิน เรากินอยู่ คนที่ติดตามเจ้าของช่องช่องนี้ชื่ออะไรกันบ้างฝากคอมเมนต์ด้วยด้วยนะคะ <laughs> คือเสียง เสียงคือแบบ มันพูดมันอายทุกคน อันนี้จะเป็นตากล้องแต่จะเราอยู่ป ห้านะส่วนคนที่เก็บมะม่วงอยู่อยู่ป หก แล้วก็ อีกพี่อีกคนนึงก็อยู่ม หนึ่งเรียนกันอยู่ ส่วนวันนี้มาวันนี้หยุดช่วยพ่อกับแม่ทำงานมาเก็บหอย แล้วก็มีเจ้าของช่องมาด้วยนะคะเจ้าของช่องชื่อว่าพี่เอ วันเกิดเขาวันที่ยี่สิบสี่เมษายน <laughs> ทุกคนดู เจนมาเร็วๆคนนั้นชื่อเจนส่วนเราชื่อแพลวเป็นตากล้องอีกคนนี้ชื่อมดอยู่มหนึ่งค่ะ มี ส่วนมากถ้าถามว่าได้ตังค์ไปโรงเรียนไหม
เดี๋ยวพี่ผ่านก่อนพี่จะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะโปรโมท บอกว่าฝากช่องน้องด้วย เดี๋ยวให้แพรตั้ง เดี๋ยวก็ผ่านเลยนะ
โอ้ย
ไปเที่ยว
เดี๋ยว
จำ
แกะมะม่วงให้พี่หน่อย พี่อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ เนี่ย เหมือนต้นดอกสะเดาเลยใช่ไหม มันคือต้นอะไรอ่ะมันกินได้ไหมทุกคน ดูดิเนี่ย
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะไม่มีใครดูถ่ายลงช่องช่อง
ทุกคนเห็นไหม
ที่ไหนได้มีคนดู
กี่คนนะ
สี่คนได้
ทุกคนอันนี้อันนี้เป็นมะม่วง เรามาวนเวียนกับมะม่วงเพราะว่านางน่ากินมากทุกคนดูดิ เท่ามือเราเลย เห็นไหม เห็นไหม เอ้ามะม่วงที่ อย่างอีกนะ เดี๋ยวเราพาไปดู อะไรบางอย่าง นี่จะเป็นต้นน้ำ เขียนเรียกง่ายๆก็คือเหมือนคล้ายๆต้นกระถินอะ ใช่ไหมใช่ต้นกระถินไหม ใช่ไหมไม่น่าใช่หรอก อืมเนี่ย ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของเขา แล้วก็ทุ่งนา เป็นทุ่งข้าว ออกมาเร็วๆ เนี่ยทุกคน อืมอันนี้จะเป็นแหล่งน้ำ
น้ำดำอะไร
เฮ้ยเจนแมงมุม แมงมุมลบคลิป งั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวตอนลงนะ